เอาไหนวะ
สี่ชั้นที่หนึ่ง
พี่เกมพี่
ตาย เกม
ที่แบบนี้
ดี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 
ขอนกอง
อ่อนก็
นี่ครับกัปตัน
พี่คอยเกือบลงไปเห็นคอยเกือบลงไปทำคอนเทนต์และหลังผมสาพาลงไปมาด้วย
ได้แต่ลูกเดียว
ไม่ได้ยิงเลย
ได้ลูกเดียวแหละ เดี๋ยวมาทางนี้ไปได้ลูก
ยิงกับบอกเอาอีกก็ได้พี่
เราจะเริ่มการแข่งขันนะครับที่เวลาหลัง รอบแรกและสุดท้ายของสายบี ขอนกองพบใหม่โพสี ขอนกองเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนนะครับ
ไว้
แต่ยิงลูกนี้ ประตู รับไม่เยอะออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของขอนกอง เตะโดย พอเพียงสุดหล่อไหมเนี่ย พอเพียงสุดหล่อส่งให้ไอ้แก้ว รู้จักแค่สองชื่อนี้นะครับ ไม่รู้จะพลาดอะไร มีแต่ฉายาครับมีแต่ฉายา ทีนี้ ไปได้ครับใหม่โพสีนะครับ ได้ทุ่ม ไปกับทันทีครับนิรุต ยก ไหนแปะครับแปะกระดกขึ้นไป พอเพียง ไปเพื่อนครับลูกนี้
ไป
เพียงนะครับไอ้แค้ว
ไปเรียกขึ้นไป
ยิงเลย
ไอ้แค้วไอ้แค้วว่าไงไอ้แค้วไอ้แค้วจ่ายมาด้านข้างให้เพื่อน ลูกนี้ยังไอ้โพสีสกัดได้ มาเป็นบอลของไอ้แค้วไอ้แค้วจ่ายให้พอเพียง
เนาะตันเนาะ
พอเพียงยิงลูกนี้
โอ้ย
เรียบร้อย
โดยเฟรมนะครับโอ้โห
นี่ครับลูกสอนแล้วครับพี่เปรมครับ
ได้ปีนแล้วยิงหลายโพดได้ดิ
พอละมั้งอยากเล่นแล้ว
ลูกยิงนะครับจากสายประตูออกมา
นะครับนะครับสองลูกแล้วครับกับอีกผู้หนึ่งครับพี่โก้ครับนะครับ
ขึ้นนำเลยนะครับในครึ่งเวลาหลัง ใหม่โพสียิงลูกนี้
ไม่ได้กินทีมผมง่ายดอกครับ
ตรงประตูนะครับ ขอบคุณน้องที่นั่งอยู่หน้าสกอร์บอร์ดนะครับที่เปลี่ยนสกอร์ให้ครับ
จับได้พุช มาลงเออ
ขอบคุณครับกรรมการครับกรรมการ เว้นอยู่
ไปเพียงไป
ตามมาสนามกีฬาครับ ขอนกองเคาะกันไปเคาะกันมาครับ
นี่เรียนบอลยากครับวันนี้
สี่ประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาหลัง ทีมขอนกองมาดีครับวันนี้ ไม่เป่าครับพอเพียงสุดหล่อไม่เป่านะ ดูกรรมการครับเสียงนกหวีดกรรมการเป็นหลักนะครับนักกีฬา ขอนกองสาดโด่งขึ้นมา
เอ จับบอลปั๊บเจ้าก็จะหันหน้าเจ้าสิพาดไปทางนั้นอย่างเดียวเจ้าต้องเบิ่งข้างทางนี้ไหม พอคันเขาตัดบอลเลยเจ้าก็ยังอยู่อยู่ ถ้าเจ้าพลาดไปเนี่ยเขาตัดบอลเลยเขาเอาไปยิงเลย
เด็กเก็บบอลเราเอาบอลมารวมไว้ตรงนี้นะ
โอ้โห เออ
ลูกนี้
มันดูก่อนเตะ
ขอนกอง ไปเปิดออกมาครับ จ่ายบอลกันสั้นๆครับหน้าปากประตูตัวเอง
เอใส่มีเลี้ยงบอล
เอ๋ใจเย็นดิเอ๋
ใหม่โพสี
บังไปบังไปสวย
ได้แล้วครับ ลูกนี้ยังไม่ผ่านกองหลังขอนกอง
ไปกันเลย
เอเขาไปห้องกลางกันแล้ววะ
ไป
เอเห็นว่าเจ้าต้องเข้าไปห้องหลังเขาแล้ว เจ้าสิยืนผ่านรุ่นให้ไหน
สวยด้วยปูลูกนี้นะมุมสวยจัดเลย
ไปแล้ว
พอเพียงสุดรอ จ่ายมาให้เปรม
พี่เปรมครับจังหวะนี้พี่เปรมครับพี่เปรมพี่เปรม
เปรมยกลง จ่ายให้
โก้ครับ
ขอให้พอเพียงสุดรอพอเพียงสุดรอ
พี่เอียงครับ
โอ้ชื่อนี้มึงได้แต่ใส่มาเนาะพอเพียงเลยพอเพียงสุดรอได้มากระโพดถังเนาะ ถ้าภาคซื้อเด้อ มันนี้เด้อ
เรียบร้อยอยู่บ่พี่ เรียบร้อยอยู่บ่เต้
ครับขอนกองได้ลูกฟรีคิก
บนหาเรือวัตันลูกนี่เอโก้นี่
ไอ้โก้กันยิงซ้ายบ่
ลูกนี้
เออ
ระยะวางผลได้นะครับ
ใช่ สามตัว
จะได้ลูกที่ห้าไหมครับลูกนี้
สามเนาะบาท
ขอนกองคิกเอาดูผู้รักษาประตู
โอ้ สวยแล้วสวยแล้ว
คอยพ่นนอตัน
เป็นเพื่อน มันเป็นมุมเด้โดเอ้ย
เพื่อนไม่เดินแล้วเพื่อนไม่วิ่งแล้วไมโครสี
นี่ มันต้องขางนี่นะ
โอ้
มันสิพอดีปั่นเราเลย
อย่าให้วิ่งเลยนะครับทั้งกรีดยางทั้งหยอดยางวันนี้เหนื่อยเต็มทีแล้ว
โก้เมื่อย
ขอนกองเปิดเข้ามา ลูกนี้
เสียงพาไป
ขอนกองขอนกองยังแย่งกันอยู่ขอนกองยังไปได้จ่ายต่อเพื่อนลูกนี้ เข้าซ้ายเข้าซ้ายยิงไม่ได้ ลูกนี้เล่น
สวย
เป็นประตูที่ห้าครับ
ร้อยครับเรียบร้อยครับ
มีกำลังใจเอ้ยกำลังใจทางเยือกข้างสนาม
ขอนกองนี้ครึ่งเวลายาวเลยนะครับ
เพียงก็เปลี่ยนปิม
ห้าประตูต่อศูนย์
เอา
ในครึ่งเวลาหลัง
เปลี่ยนปิม
รู้สึกว่าใหม่โพสีวันนี้จะเล่นปิดฟอร์มกันเยอะนะครับ
เต้ลงอยู่บ่
โอ้
กันปอไป
เมื่อวานเล่นกับนานาเล่นดี
ปอไปเปลี่ยนนั่นโก้เด้อ
เกือบชนะนานาดนะครับเมื่อวานนี้
เล่นเลยเล่นเลย
ไอ้พวกเพียงมาเล่นกลาง
ยันเป็นภาระ
ครับขอนกองเป็นไฟเปิดเกมมาครับ เปิดขึ้นมา ไอ้พวกนี้ส่งออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของขอนกอง ขอนกองยังได้ครับขอนกอง จ่ายต่อออกข้างให้เพื่อนลูกนี้ขอนกองขอนกองส่งลูกนี้ติด ยังแย่งกันอยู่ครับยังติดยังติดยังแย่งกันอยู่ขอนกองโดดลูกนี้ ฝั่งทีมไอ้พวกสีวิ่งออกหลังไปเป็นลูกเตะมุม
ห้าศูนย์แล้วปะ
ลูกเตะมุมของ ขอนกอง เปิดไปลูกนี้โด่งเกินไป เป็นลูกทุ่มของไมโพสีนะครับ
เคลียร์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 หน่อยเคลียร์หน่อย
หลังเลยปูเลยปูเลยพี่ปูเลยพี่ปูได้เลยพี่
ดีแค่นั้นแหละ
ครับ น้ำแข็งยังมีบริการให้นะครับอยู่ในถังน้ำแข็งนะครับหลังกองอำนวยการนะครับ ลูกนี้ขอนกองล็อกหนึ่งล็อกสองยิงได้แฮตทริกแล้ว แฮตทริกแล้วครับ สามลูกแล้วเพราะถังต้องเสียสามขวดนะครับวันนี้
ไปยังไม่ได้ลงนี่บ่เต้พี่ ลงลง
ค่าโฆษณาด้วยนะค่าโฆษณารีสอร์ทด้วย
บ่ว่าเดี๋ยวมันเป็นภาระ
ห้าศูนย์เราเล่นรถง่ายอย่างนี้ได้เลย เอามา
แทนไผ
ได้นั่นยังไง เองได้เองได้นี่ เอ๊ะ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 
เอ๊ะมาเล่นทั้งพี่
แม็กในรถเล่นก็ได้
เลย ส่งบอลเลยก็ได้เลย
อืมพอได้เล่นหน่อย
เอ๊ะ เต้ดิเต้เต้ก่อนเต้ เดี๋ยวเลย
ครับเราดื่มน้ำแข็งนะครับ
กำกันแล้ว
เอาภาชนะมาใส่ได้เลยนะครับที่หลังกองอำนวยการนะครับ
โอ้ยต่อ
ลืมประชาสัมพันธ์นะครับมีน้ำแข็งน้ำดื่มให้ท่านนะครับที่งานนะครับแต่ต้องนำภาชนะมาใส่เองนะครับ ฟรีครับฟรี
เต้ก่อนเต้ ไอ้เต้เต้ยังไงเต้เออเย็นเย็นล็อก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 เออ
ครับขอนกองกลับมาที่สนามฟุตบอลครับขอนกอง
ตรงละตัดละเออ
คนจ่ายบอลไปง่ายๆครับ
โอ้เบ่งเลยวะดิ
ใหม่โพสีก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
เต้ดิเอาเต้ดิ
เพื่อสปิริตนักกีฬาครับ
เสือแดงล้างดิล้างดิล้างดิ
ตัดสินใจจริงๆลูกนี้ ยังไม่ผ่าน
เย็น
วนลุกลุกเลยแล้วตี
ล็อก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 กันล็อกกันล็อกกันล็อกกัน
ยิงสวนแต่ผู้รักษาประตูทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวบังกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหม่โพสี
โย
เบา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  สู้ๆยังอ่ะ
ผู้สำรอง
ถึงสอง
สิบสอง
ถึงสองเลย เปลี่ยนว่าเปลี่ยนออกว่าเปลี่ยนออกว่าเปลี่ยนออกว่า
ไปบ่ ได้บ่
ไปแม่ไปบังไปบังไปบัง
ดังแดงดังแดง
เข่าข้างหลังอะเจ้า
เสาแรกบุญเสาแรกเด้อ เสาสองบุญหลังอ่ะ เหลือ เตะบอลเตะบอลคนคนอ่ะบอลคนอ่ะ ยังแล้วครับ เอาเลย โอ้ยังยัง นี่มาเตะ โอ้ร้อง
ครับขอเชิญที่สนามฟุตบอล คนภาคก็อยู่รัตนะนิดหน่อย ตีไข่แตกมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหกนะครับใหม่โพสีโดยแพ็คนะครับโดยแพ็ค
เปลี่ยนบ่ได้บ่
โอ้โหดังเบี้ยวเลย ดังโนเลย เสียงดังเลย
บ่ ไอ้แข็งแข็ง
คู่ต่อไปนะคู่ต่อไปนะครับของภาคเอพบของภาค
สถิติไม่เคยเกินห้านาที
นู่นเลย
ใหญ่นะครับ
เอาน้ำแข็งโคบนั่นเอาน้ำแข็งโคบ
คู่นี้ เตรียมตัวไปเลยนะครับนักกีฬา
เฮ้ยเอาอะไรอย่างงี้เอาอะไรอย่างงี้เอาอะไรอย่างงี้ นู่นเลยอะไรเที่ยวนะ
ประตูบอกไม่ต้องบัง
แอน
ครับพอเพียง
โอ้
เข้าเสย
ย
ยิงเด็กก็ได้เดี๋ยวเราเอียงนะยิงเด็กก็ได้เดี๋ยวนะ
ยิงอะไรกับเขา
ยิงเข่าเอียง โกรธวะ ไปเฮ้ย เปลี่ยนวะ
เป็นเก็บประตู
มาสิลงวะ
ไอ้โก้ไอ้โก้
ตัวทีมยิงขึ้น
เอดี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 
ประตูขอนกอง
ส่งทั้งปูนส่งทั้งคนบ่มีตี ใจเย็น
หลายๆคน หลังตูหลังตูหลังตัน
ล้างนั่นเออ
บอไปบอ
ไปเลยพาแลนเลย เออ
วนวน เฮ้ยสิเป็นประตู
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ยังเล่นประตูอีกดอกปูนมาเปลี่ยน
ปูนปูนบ่ฟ้าวปูนบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว เออนั่นแหละ
เปลี่ยนก็ได้จากลิ้นหน้าเด้ นั่นเป็นตัวจีนนะ เปลี่ยนก็ ลิ้นหน้าก็
ให้เขาได้เล่นซะให้ตัวสำรองได้เล่นหลายๆนะ
ตัวสองเล่นหลายๆคนนะ
แมตช์ซิงเขายังสิบ่ได้ลงเลย
บอลลงได้แบบซิงแล้วก็เอาแล้วเอาบอลลงเนาะ เอาบอลลงแล้วซะ
เอาเพิ่งสิบสามนั่น
เอานำห่างเลยดิแล้วเขาก็เป่าบนเร็วเลยเนาะ
ตีร่างเบี้ยว